มาดเน ตกมาถึงสมัยนี้ โยมฟังลำไหลกว่ากันกับฟังเทศตามสังเกตเบิ่งแล้วเอิ้นก็ได้กว่ากันดีแม่เอง นาง โอ้ยน้อแม่กันว่าฟังเทศนั้นจมว่าเหนื่อยมือนอบทั้งเหงาหลับเหงานอนดอกก้อนใจบ่แข็งกาเก็บขาแล้วปัดยังแอวปวดปลาไหล แม่นี่เอ๋ยพระเทศแหล่เงินแถมสมภารว่าท่านได้พ่อใบ เหลียวบางโมนกเขาปัดบินเขา มัวกายม นอน นอน สมหัวใจกะโยมนั้นอยากเอาลำมาเป็นเทศอยากให้เจ้าหัวหลานจานสำรองนี่ละลกขึ้นฟ้อนดอกทั้งจอนพาสบู นางน้อยโยมแม่แต่ว่าทำพระองค์ห้ามทั้งวินัยเพิ่นกำว่าตั้งแต่อัตตามา ไปเที่ยวหาเทศแหล่เดี๋ยวนี้เพิ่นกะสั่ง นาง จังสิขอบอกไปสากอนกันฟังธรรมบอกคือลำกับเพลงสิตั้งกันดอกคนสันนางหมอลำนั้นสัมปะเปตั้งแต่เขาสิว่าผู้มักหา อยู่เรื่อยผัดใดเจ้าชอบพระไทย นางละนั้นเด้อเทศจังสันกะบ่ได้ เทศจังสีกะบ่ได้อันใดบ่สมควรมาจนใจคนดูบ่ถูกหูคนฟังจังคอยจ่าทั้งจา อ้าวน้อแม่บัดว่าโยมนั่งฟังแหลดตากะใสหน้ากะซึนนี่แม่เองบัดไม่ออกบ้านเอื้นพ้นดอกหวา มานั่งฟังเจ้าหัวลานจันสำรองนั่งเทศแหล่ผู้ลังคนนั่งเบิดหน้าอยู่แท้แลขีดตาหน่อยกะบ่แก่แม่ใจ เนาะแกออกในแม่ขีดตาเนี่ยแพงเวน ตากะบ่แก่แล้วเบิ่งเบิดหน้าแท้แลแท้แลอยู่ปวดออกรวดสิไปทางหลังละถูกใครก็ไม่เกี่ยวรวดว่าสันเด้อ เอามาบัดนี้ยาโคฟังไม่ออกเท่า เพื่ออีสำเนา บอกเนื้อหางออกสนเอ้ยคงเป็นจริงเหมือนตัวอย่างบ่แม่นปั่นเรื่องเว้า ลาวสมยานดอกสันสาย นี่ละเนาะผลบาผลบาปหาย บ่ว่าแต่กันเบาหนักออกคนเอ้ยผลบาปหายที่คนบ่พากันกลัว ปลาเลยจัวเพิ่นเสร็จสอนกะจังมันมาตัวต้มย้ำมาบ่เปลี่ยนตัวบ่เกตพ่อน้ำล่างใส่งามงามน้ำอยู่เองย้ำบ่รนของแขกบ่รู้จักบ้านดาวบ่หนาวจ้อยบ่พังไฟ นะเพิ่นยังว่าขึ้นสว่าผลบาปให้ บ่ว่าแต่ดอกเบาหนักมันน้ำหักน้ำฟันบ่ปล่อยวางนกบ่น้อยว่าแล้วก้อยใจตานเผยว่าจาเอื้อนบอกสั่งออกคนเอ้ยโอ้ยโทษความผิดยังยัง อาตามายกโทษแล้วอภัย ให้กูสู่แนว นะเมื่อโยมหูคักแล้วอย่าไปก่ออีกคนสองตรองก็เด้อสิทำหยังบัดพาดมาสิลงห้องน้ำในคลองยามมันแห้งโอ้เนียนเอ้ยอยากวิ่ง แลน บัดน้ำเอ้ขึ้นมาแทนบ่อาจแล่นได้ดังเขาขันเกินดวง บอกว่าตาย นะ คือกันกับผลบาปให้ที่เฮาบ่พากันกลัว ผู้ใดก็บ่เห็นผลยอมมีการสับประดนบาบาบ่มีหยังจอยหาทางคอยพร้อมทำเลื่อยบ่กว่ากับแม่แต่น้อยอันยาพิษเพียงเล็กน้อยอาจผ่านล้าง เกวิตคน นะเจ้านั้นแก่จนคนอ่อนบาปแม่สนอย่าไปสนดอกกองกำปล่อยทำแต่กองการก็กุศลตะพองมวยด้วยว่าทั้งไปนามันยังหนาแสนยานอันแนวแกบ่มีศีลบ่มีทานอันแนวแกจังเจ้า โตเจ้าเกิดโดนแม่ใหญ่ตุนเอ้ย นะว่าให้ฟังเพียงสำนีแนะนำปองที่ควรเหมาะดอกตุนเอ้ยคงเข้าใจแล้วตี เนาะเสียผักเนาเศร้ายนสาธุชนผู้ฟังแล้ว อย่าจำเป็นแบบอย่างเด้อแม่เด้อก่อนจะหยุดเอวันสิแถมพรต่อไทยยายเท่าอยู่สบายเด้อตุนเด้อออกตุนเอ้ย นาง ออกตุนเอ้ยนับตั้งแต่เม นี้ ให้มีแต่ดอกความสุขโลกข้าตกจะได้มีดอกมาตองให้เจ้าสุขเกมันเสมอมันกันเจียเก่าให้แม่ต้นลูกตุ้มลูกเต้ากันไปนาโยนสำบายแม่นว่าลูกของยายต้นนั่นหวานใจนี่แล้วเปิ้นที่ทำกันข้าหากำไรก็ให้ได้ง่ายง่ายขายเป็ดย่างไก่ย่างสตางนั้นในลังอมขายขนมข้าวต้มผัดมีแตงโมสิงคโปร์นมฟังกระตัวกระเด็นกระเลออ้อยสิขายทองขายสอยนาฬิกาเสียใหญ่เงินในไหลลึน ลึน ลึนลึนก็ส่งเจ้ามือละแสนดอกแน่เด้ นาง ออกตนเอ้ยยังมาเจ้าออกจากนี่พระลามีได้อยู่ทรงกันเด้อสมประสงค์ทุกด้านในดีได้กู้สู่แนวกับทั้งแม่ออกแก้วบ้านดงเมืองพวกฟังเทศโยนี่ก็คือดังเดียวกันเด้อมีเด้อให้มีสันละสันสุขกำลังมีดีดนมีรถดนมีล้อเงินขายเขาขายพอให้ได้เทละหาบกะตาดอกแม่เด้อการทำให้ทำนาปีเดียวให้ได้เขาดีล้นดอกเดินลายยามมาฝนตกหงยามมาฝนตกหงเทลงน้ำล้น ทงอีแม่เอ้ยฝนเทลงน้ำขังเต็มภู ลูกกระปูยำหนูยำบักหอยเชอรี่ยำยาโซมี เด้อแม่เด้อ นะสาธุ แม่ใหญ่พ่อใหญ่บ้านดงเมืองมาฟังเทศฟังธรรมมาเสียมสมภารทำบุญสร้างกุศล ข้าบ่ได้สร้างบุญสร้างกุศลแล้วกับพี่นาป้าไม่ให้ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบักหอยเชอรี่หนูก็จะสมากัดเขาเด้อ